สวัสดีครับ นี่คือการคุยเจาะลึกเนื้อหาจากคลิปที่คุณส่งมานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องตัวอย่างแรกของ Peacemaker Season 2
ค่ะ จาก 2 ช่องเลยเนาะ What the Flix กับ Side Story
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญกันว่า DCU ใหม่เนี่ย มันจะไปทางไหนต่อ
ตัวอย่างนี้คือแบบข้อมูลมาเต็มจริง ๆ ค่ะ ทั้ง 2 ช่องก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่ามันเป็นการเชื่อมเข้า DCU ใหม่แบบชัด ๆ เลย
เปิดเรื่องมาก็ฉากสมัครงานเลยเนอะ
ใช่ค่ะ Peacemaker กับ Leota Adebayo ไปสัมภาษณ์เข้าทีมฮีโร่ใหม่
ซึ่งเหมือนจะเป็นทีมที่อยู่ในจักรวาลซูเปอร์แมนที่กำลังจะมาถึงด้วยหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ในคลิปวิเคราะห์ก็พูดถึงประเด็นนี้ แล้วในห้องสัมภาษณ์ก็เจอHawkgirl
อ๋อ ที่อิซาเบลลาเมอร์เซเล่น
ค่ะ แล้วก็กายการ์ดเนอร์ที่เนตันฟิเลียนเล่น
แล้วก็มีตัวละครที่ชอนกันเล่นด้วย น้องชายเจมส์กัน
ใช่ใช่ใช่ ประเด็นชอนกันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะเขาเล่นมาหลายบทบาทแล้วใน DC ของเจมส์กัน
ครับ ทั้งสองช่องมองว่าไงครับเรื่องนี้
ก็มองตรงกันค่ะว่านี่เป็นการยืนยันเลยว่า Peacemaker เนี่ยกำลังจะถูกผนวกเข้า DCEU ใหม่อย่างเป็นทางการจริง
หลังจากซีซั่นแรกมันยังดูคาบเกี่ยวๆกับ DCEU เดิมอยู่บ้าง
ๆ ถูกต้องค่ะ บทสนทนาตอนสัมภาษณ์ก็ยังกวนๆเหมือนเดิมเลยเนาะ
ฮะใช่ครับ Peacemaker ก็โม้แหลกเลย เรื่องยิงปืนแม่นงี้ ทั้งที่เคยแพ้ Bloodsport มา
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ หรือว่าสู้มือเปล่าเก่ง ทั้งที่สู้กับริกแฟลกจูเนียตอนนั้นก็แทบแย่
สุดท้ายก็คือไม่ผ่านสัมภาษณ์
ค่ะ ซึ่ง What the Flix เขาวิเคราะห์ว่า มันอาจจะตอกย้ำว่าบทบาท Peacemaker เนี่ย มันเหมาะกับงานใต้ดินมากกว่า เป็นแอนตี้ฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่แบบยืนหน้ากล้องอะไรอย่างนี้
อือหือแล้วผลจากการตกงานครั้งนี้ บวกกับที่ทีม 11 Street Kids โดนไล่ออกจาก ARGUS ตั้งแต่ซีซั่นก่อน
ชีวิตทุกคนก็ดูเหมือนจะดิ่งลงเหวเลยค่ะอเดบาโยก็อาจจะมีปัญหากับแฟน
Vigilante ก็เห็นว่ากลับไปทำงานร้านอาหาร
ใช่ค่ะ ส่วนจอห์นอีโคโนมอสนี่บ่นเลยว่าชีวิตเหมือนเล่นเกม GTA เลเวลต่ำสุด <laughs> แต่คนที่ดูอาการหนักสุดน่าจะเป็นเอมิเลียฮอร์คอร์ตนะครับ โอ้ ใช่เลยค่ะ มีฉากที่แบบใช้ความรุนแรง ชกต่อยระบายอารมณ์
ทาง Side Story เขามองว่าไงครับ
เขามองว่ามันเป็นการแสดงความสิ้นหวังนะ แบบตกงานไม่มีเป้าหมาย
แต่ What the Flix นี่ใช้คำแรงกว่านั้นอีกนะ เหมือนจะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายความเป็นชายเป็นพิษ หรือ toxic masculinity
อือหือ ทั้งๆที่เธอเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
ครับ เขาวิเคราะห์แบบนั้นเลย
แต่ทั้งสองแหล่งก็มองคล้ายๆกันนะคะ ว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของฮาคอร์ดเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ครับ ปกปิดความอ่อนแอ ความเจ็บปวดจากเรื่องราวในซีซั่น1แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็น่าติดตามว่าทีมที่เหมือนจะแตกสลายไปแล้วเนี่ยจะกลับมารวมกันได้ยังไงเมื่อต้องเจอภัยคุกคามใหม่
แล้วภัยคุกคามที่ว่านี่ก็คือ Rick Flag Senior พ่อของ Rick Flag Jr. นั่นเอง
มาแล้วแฟรงก์กริโลที่หลายคนคุ้นจากบท Crossbones ใน MCU
ครับ มาเป็นผู้อำนวยการ Argus คนใหม่เลย ทั้งสองช่องฟันธงเลยไหมครับว่านี่คือตัวร้ายหลัก
ฟันธงเลยค่ะ เพราะตัวละครนี้ที่แฟรงก์กริโลเล่นเนี่ย เขาให้เสียงพากย์เป็นตัวเดียวกันใน Animation Creature Commandos ด้วย
อ๋อ เชื่อมจักรวาล DCU แบบเต็ม ๆ เลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักของ Flagstar ตามที่ทั้งสองช่องวิเคราะห์ก็คือ มาล้างแค้นให้ลูกชาย
ที่โดน Peacemaker ฆ่าใน The Suicide Squad
ถูกต้องค่ะ แกนเรื่องหลักซีซั่นนี้น่าจะเป็นการปะทะกันระหว่างทีม Peacemaker กับ ARGU ยุคใหม่นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลย คือ Peacemaker ดันเข้าไปใน Pocket Dimension
อ่าใช่ใช่เทคโนโลยีของพ่อเขาที่ตายไปแล้ว
แล้วไปเจอ Peacemaker อีกเวอร์ชันหนึ่งจากจักรวาลอื่น
โอ้โห อันนี้พีคมาก เวอร์ชั่นนั้นดูดีกว่าชุดเกราะเนียบกว่า
ใช่ครับ สัญลักษณ์นกพิราบบนหมวกก็บินขึ้นด้วยนะ ไม่เหมือนตัวเอกที่บินลง
ประเด็น Multiverse นี่ทั้ง What the Flix ทั้ง Side Story มองตรงกันเลยค่ะว่ามันน่าจะเป็นเครื่องมือหลักที่ James Gunn ใช้
ใช้ทำอะไรครับ
ใช้รีเซ็ตสถานะของ Peacemaker ให้เคลียร์ไปเลยล้างความเชื่อมโยงกับ DCEU เก่าๆ อย่างฉาก Justice League ในซีซั่น1อะค่ะ
อ๋อ แล้วก็ดึงเข้าสู่ DCU ใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วตัว Peacemaker อีกเวอร์ชันนั้นล่ะครับ เขาวิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเวอร์ชันนั้นอาจจะแบบร่วมมือกับพ่อกับพี่ชายที่อาจจะยังไม่ตายในจักรวาลนั้น สร้างเป็นอาณาจักรวายร้ายไปเลย
โห อาจจะโยงไปถึงกลุ่ม Aryan Brotherhood ที่พ่อเคยเกี่ยวด้วย
ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าคือ การมีเวอร์ชันนี้มันเปิดให้สำรวจธีมเรื่องทางเลือก หรือตัวตนของ Peacemaker ได้ลึกขึ้นไปอีก
น่าสนใจครับ นอกจากนี้ก็มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อีกเนาะ อย่างตัวละครปริศนาผมยาว ๆ ที่ใช้เวทมนต์
ใช่ค่ะ Side Story เขาเดาว่าอาจจะเป็น Apache Chief จากการ์ตูนเก่า Super Friends
อ๋อเหรอครับ แล้วก็มีเรื่องโปสเตอร์วงร็อกในบ้านของ Peacemaker ต่างมิติด้วย
ค่ะ ก็ยังสะท้อนรสนิยมเดิมๆ สไตล์ James Gunn เขาแหละค่ะ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่ใส่ใจ
โอเคครับ งั้นสรุปภาพรวมจากทั้งสองแหล่งเนี่ย ตัวอย่าง Peacemaker Season 2 คือชี้ชัดเลยว่าจะเดินหน้าเข้า DCU ใหม่เต็มตัว
ค่ะ แล้วก็มีการเผชิญหน้ากับอดีตผ่านตัวละคร Flag Senior
การสำรวจชีวิตตกต่ำของทีม แล้วก็ที่สำคัญคือการใช้ Multiverse มาเป็นกลไกหลักเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่ทั้งสองช่อง ทิ้งท้ายไว้คล้ายๆกันว่า Multiverse เนี่ยมันจะเป็นแค่เครื่องมือจัดระเบียบจักรวาลเฉยๆ หรือเปล่า
หรือมันจะเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ แบบไร้ขีดจำกัดเลยที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า Peacemaker กับ DCU ไปเลย
นั่นสิค่ะ น่าคิดต่อมากๆเลย
Peacemaker Season 2 กำหนดฉายก็ราวๆ สิงหาคม 2055 นะครับ ทาง HBO Max ตามข้อมูลล่าสุด
ค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับผม